Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะมันจะมารีวิวนะแบรนด์ Fingerboard ในตำนานนะ ที่มีขายมากกว่า 20 ปีนะฮะ และวันนี้ทุกคน เขากลับมาขายแล้ว เขากลับมาจำหน่ายแล้วในประเทศไทยอีกครั้ง ต้องบอกว่ากลับมาจำหน่ายในรอบเกือบ 10 ปีเลยนะคะ เพราะว่า TECHDECK เนี่ยนะฮะเป็นแบรนด์ที่บีมเนี่ยต้องบอกว่าโตมาเลย โตมากับ TECHDECK ของจริงนะฮะ วันนี้จะมารีวิวคอลเลกชันใหม่นะของ TECHDECK ที่มีจำหน่ายในไทยครั้งแรกนะสำหรับคอลเลกชันนี้นะเพราะว่ารอบนี้นะฮะ คือ TECHDECK เนี่ยกลับมาจำหน่ายนะก็คือมีบางคอลเลกชันเท่านั้นนะฮะแต่ว่าคอลเลกชันที่ไม่เคยมีจำหน่ายในเมืองไทยเลยก็คือ2คอลเลกชันนี้นะซึ่งบีมก็ไปได้มาแล้วจ้า อ่ะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อทุกคนต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เขายังมีจำหน่ายนะแค่บางห้างสรรพสินค้าเท่านั้นนะยังไม่ได้มีทุกห้างนะแต่ในอนาคตบีมมั่นใจว่าเขาน่าจะมีขายทุกห้างอย่างแน่นอนนะแต่ว่าตอนนี้นะทุกคนบีมตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่ได้เล่น TECHDECK มาหลายปีมากๆและวันนี้เขากลับมาพร้อมกับคอลเลกชันใหม่คอลเลคชันพิเศษบีมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะแต่วันนี้บีมจะมาแกะทุกซอกทุกมุมรีวิวให้ดูนะช็อตต่อช็อตกันเลยนะทุกคนจะได้รู้ว่าแบบว่าตอนนี้ TECHDECK เนี่ยเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะคะโอเคนะฮะ เราก็เกริ่นกันมานานมากแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมานะฮะพูดถึง2คอลเลคชันนี้แล้วกันนะสำหรับบีมซื้อมา2คอลเลคชันนี้นะซึ่งเป็นคอลเลคชัน VS Series นะฮะตัวนี้นะกับนะฮะตัว TECHDECK นะฮะเป็น Performance ตัวนี้นะคะอ่ะสำหรับตัวนี้ก่อนนะฮะตัวนี้ นะฮะจะเป็นคอลเลกชันนะฮะเป็นน่าจะเป็นแผ่นพลาสติกอยู่สำหรับตัวนี้นะเป็นคอลเลกชันที่มีทั้งหมด3ลายด้วยกันนะคะก็จะมีของแบรนด์ DGK นะคะเป็นของSanta Cruz แล้วก็ Plan B นะฮะซึ่งบีมเลือก Plan B เพราะว่าบีมเนี่ยสะสมแผ่น Plan B เนื่องจากบีมเนี่ยชื่นชอบนักสเก็ตที่ชื่อว่าไลอันเชคเลอร์นะคะเดี๋ยวจะ ขึ้นรูปแผ่น Plan B ที่สะสมให้ดูนะคะ อ่ะโอเคนะฮะสำหรับนะฮะตัวนี้นะคะจะนะฮะ ให้มา2แผ่นจะดูจากข้างหน้านะให้มา2แผ่นแล้วก็1 obstacle แล้วก็มีการ์ดให้ด้วยและพร้อมกับสติกเกอร์ด้วยนะฮะคือจุกๆกันไปเลยนะคะทุกคนคือบิมว่าเป็นคอลเลคชันที่น่าสะสมมากๆนะเพราะว่ากล่องก็ดูใหญ่โตมโหฬารมากถ้าเป็นเมื่อก่อน TECHDECK คือกล่องประมาณเนี้ย น่าจะประมาณนี้ได้ตอนนี้คือกล่อง TECHDECK ใหญ่มากนะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้กันก่อนนะคะว่าลายด้านในเป็นอย่างไรเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ Oh my god เราเริ่มกันเลย เราเริ่มกันเลยทุกคน ก็แอบตื่นเต้นนะเนี่ย บิมก็ไม่ได้เล่น Tech Deck มาแบบหลายปีมากๆเลยนะฮะ ครั้งสุดท้ายบิมก็จำได้ว่าบิมน่าจะซื้อแผ่น Plan B เหมือนกัน ที่รีวิวแผ่น Plan B สีชมพูนะคะ เอาละ แกะกล่องแบบเพื่อไม่ให้เสียหายทุกคน เพราะว่าเผื่อเราไว้ตั้งโชว์นะฮะ แกะออกมาแล้วนะคะ โว้วโอ้โห ไม่มีแล้ว ทุกคนเขาแพ็คมาเป็นแบบนี้นะคะเขาแพ็คเป็นแบบนี้ โอเคเลยล่ะ อ่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะได้ก็คือสติกเกอร์ค่ะ นี่เขาก็ให้แบบว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าเขา นี่ให้สติกเกอร์มาทุกคน เป็นสติกเกอร์ที่เขียนว่า โอ้โห มันเป็นแบบ Smash Tech Deck Grind คือมันเป็นตัวเขียนแบบอ่านออกยากมาก โอเค สติกเกอร์แล้วหนึ่งนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น obstacle ที่เขาให้มา ทุกคน อันนี้มันเป็นพลาสติกนะ คือมองแล้วมันเหมือนแบบโมเดลเวอร์ มันคือพลาสติกนะคะ ตัวนี้ ที่มันอยู่หน้ากล่องเลยสีเขียวๆอ่ะ เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นถังขยะปะ ใช่ไหม มันคือถังขยะใช่ไหม เราเข้าใจถูกไหม มันคือถังขยะเนาะ นี่ทุกคนประกอบแล้วเป็นอย่างนี้ มันคือถังขยะถูกปะ เอ้ย มันก็ดูแบบดูดีอะทุกคน มันเป็นโมเดลตั้งไว้บนโต๊ะ fingerboard เรา เฟี้ยวฟ้าว ใส่ของได้ด้วยนะ เอาจริงๆ นี่มันใส่ของได้ทุกคน ข้างในใส่ของได้ อ่ะเลิศนะ เลิศอยู่นะ โอเคหนึ่งตัวนะคะ ต่อมาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรา แล้วก็ อันนี้คืออะไรอะทุกคน อันนี้คือเขาพันอะไรมา <laughs> มันเหมือนลูกอมยังไงยังไงอยู่นะ เออเขาพันอะไรมา เดี๋ยวมาแกะ เดี๋ยวมาแกะนะฮะ แล้วก็ อ๋อ นี่ฮะ อันนี้เขาก็พันเหมือนน่าจะเป็น fingerboard อันเนี้ย แพ็กเกจคือพันแบบนี้เลยเหรอ น่ารักมาก เอาจริงๆ คือพันกันอย่างนี้เลยใช่ไหมนะฮะ คือให้มาสองอันพันแบบนี้ ยังกับขนมหรืออะไรสักอย่าง something ทุกคนนะฮะ โอเค ต่อมาค่ะ ก็คือการ์ดนะฮะ ที่เขาบอกว่าเขาให้การ์ดมานะฮะ ให้การ์ดมา ซึ่งไม่มีอะไรแล้วนะคะ การ์ดก็จะมีทั้งหมด 4 ใบจ้าทุกคนนะคะ เป็นการ์ด 4 ใบนะคะ ที่เขียนว่า Plan B นะคะ แบบนี้เป็นการ์ดอย่างนี้ โอโอ ก็ได้อยู่นะ เป็นการ์ด แต่การ์ดมันไม่ได้เป็นแค่การ์ดสะสม มันไม่ได้เป็น collection card สะสมขนาดนั้นทุกคน มันคือ how to play fingerboard จ้า นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ด้านหลังของการ์ด จะเป็นชื่อท่าต่างๆของ fingerboard ทุกคน อันแรกเลยเนี่ยคือ Ollie how to Ollie เขาก็มีแบบมีภาพให้ดูนะ มีภาพให้ดูนะคะ อันที่สองก็คือ Backside tail slide โอ้ท่านี้ไม่ง่ายนะทุกคน backside tail slide เนี่ย ollie เนี่ย ยากอยู่นะ ยากอยู่นะ แต่ว่าก็ฝึกกันได้นะคะ ต่อไปเป็น backside 5-0 นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวมิมจะมาลองทำท่าที่เขาแบบว่าให้ challenge ในการ์ดมาเลยดีกว่า เออ ต่อไปเป็น frontside นะฮะ 180 นะฮะ frontside 180 นะฮะ เออเขาก็มีมาให้ 4 ท่า เดี๋ยวเรามาลอง challenge กันดูไหมว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่านะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะไอตัวนี้ก่อนเลย เนี่ยเหมือนลูกอมมากเลยมันคืออะไรเนี่ย มันคือส่วนประกอบของไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันน่าจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านล่าง น่าจะเป็นแบบเป็นล้อ เป็นเหมือน คือทำจำลองให้เหมือนล้อลากนะ มันเป็นถังขยะแบบเป็นล้อลาก งั้นเราลองมาใส่กันเลยดีกว่า ว่าแต่มันใส่ยังไงเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเนี่ยดูดิ เนี่ยมันทำเหมือนล้ออะ เออมันทำเหมือนล้อเลย ถ้าใส่ก็คงจะแบบประมาณนี้ไหม มันน่าจะมีรูปให้ นี่ เนี่ยใส่แล้วมันเป็นอย่างนี้ บิมใส่ถูกไหมเนี่ย ถูกแหละ มันน่าจะเป็นประมาณเนี้ยหรอ เลยหรอ มันจะใส่ถูกไหมเนี่ย เอานะ ใส่ใส่ไป มันก็น่าจะใช่อยู่ นี่ อันนี้คือล้อ เอ้ย มันดูดีนะเนี่ย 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 เออ เป็น เพราะว่าคือ TECHDECK เนี่ย คือเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วหมายความว่าพวกแบบ obstacle ของเขาหมายถึงว่าแบบว่าไอ้พวกโมเดลที่เขาให้มากับตัวเขาเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบพลาสติกอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นพลาสติก แล้วก็สีสันแล้วก็รูปทรงของเขาก็จะดูแบบดูสวยอยู่นะคะ แต่ว่าไอ้จุกสามจุกเนี้ย คือเอาไว้ใส่กันลื่น ไอ้ไม่ใช่สามจุกสี่จุกเนี้ย เอาไว้ใส่แทนไอ้เจ้าล้อสี่อันเนี้ย เวลาเราเล่นมันจะได้ไม่ลื่น เพราะว่าถ้าเป็นล้อเนี่ยล้อมันเป็นพลาสติกใช่ไหมเวลาเราเล่นอ่ะ กระโดดขึ้นไปแล้วไปกายอ่ะเดี๋ยวมันจะลื่นก็คือไอ้สี่จุกเนี้ยใส่แทนไอ้เจ้าล้อสี่อันเนี้ย เวลาเรากระโดดมันจะได้ไม่ลื่น เวลาอยู่บนโต๊ะโถเราก็ไม่รู้เรื่องนะ โอเค อันนี้พันเก็บไว้ที่เดิมก่อน พันเก็บที่เดิมก่อน โอเค เรามาแกะแผ่นกันดีกว่าทุกคน คือ เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ว่าทุกคนจะได้เห็นโต๊ะบิมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราให้แกะแผ่นก่อนนะฮะเดี๋ยวเราวางให้แกะแผ่นกันก่อนนะคะโอ้แผ่นสวยนะเนี่ย แผ่นบีสีทองนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวบิมแกะสองอันเลยแล้วเดี๋ยวบิมรีวิวพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ OMG ว้าว เป็นสีน้ำเงินกับสีทองนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปให้ดูใกล้ๆนะฮะ โอเค แผ่นที่ได้มานะคะ อันไหนหัวในท้าย โอเค นี่ก็เป็น2แผ่นนี้ค่ะจะแดงนะฮะ ก็เป็นแผ่นแผ่น B นะฮะ ซึ่งเป็นพลาสติกเหมือนเดิมคือเก่านะฮะ เป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ truck ก็ โอเค นะคะก็เนี่ยทุกคนคือมันก็ยังจะเป็นแบบเดิมๆนะคะ เป็น truck แบบเบาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลูกยางก็ยังเป็นพลาสติกนะคะ เหมือนเดิมน็อตเป็นหกเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ส่วนล้อก็ยังเป็นล้อพลาสติกแบบที่ไม่ใช่ลูกปืนนะคะ คือมันอารมณ์เหมือนแบบไว้ให้ตั้งโชว์ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราอยากให้แบบเล่นได้แผ่นนะมันโอเคอยู่แล้วทุกคน ถ้าอยากเล่นได้เราอาจจะเปลี่ยน truck เปลี่ยนล้ออะไรอย่างเงี้ย แผ่นมันใช้ได้เลย แล้วก็แบบเปลี่ยน grip tape อะไรประมาณนั้นนะคะสองอันเหมือนกันเลย คือทุกอย่างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลายสวยมากทุกคนเราบิมชอบสีนี้มากเลยอะสีทอง สวยสีทองสวยมาก เนี่ยแผ่นสีทองคือสวยมากทุกคนดูดิ สวยมาก เนี่ย แผ่นสีทองสวยงามมาก แล้วก็แผ่นสีน้ำเงิน นะคะ โอเคนะฮะ เรามาดู shape กันดีกว่านะคะ shape โห ก็น่าจะเป็นแบบ medium แหละ มันไม่ถึง high หรอกทุกคน น่าจะเป็น medium kick medium concave นะคะ ค่อนข้างที่จะดูแล้วเหมือนจะเล่นง่าย ความยาวน่าจะเป็น100สำหรับ TECHDECK นะ ความยาวเป็น100แน่นอนนะคะ ส่วนความกว้างบีมน่าจะอยู่ที่ ถ้าสำหรับบีมมองจากสายตานะ 32มิลลิเมตรนะคะ น่าจะเป็น 32 เป็นกระดาษทรายไม่ใช่แผ่นโฟมนะคะ ส่วนบิมว่า shape เขาอะไรอย่างเงี้ย คือดูดีมากเลยทุกคน ถ้าใครแบบอยากเอาไปเล่นจริงๆอยากบิมว่าเปลี่ยน grip tape เปลี่ยน truck เปลี่ยนล้อได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปกระโดดกันดูไหม นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองกระโดดดูซิ ว่าเป็นยังไงนะฮะ โอ้โหบิมไม่ได้เล่นแผ่นที่มันเป็นแบบ กระดาษทรายมานาน เฮ้ย มันไม่แย่นะทุกคน มันไม่แย่ โอ้ มันไม่ มันเบี้ยวอ่ะ โอ้โห พอได้พอได้ ollie ollie โอเค เดี๋ยวลองกระโดดไกลสิ โอ้โห ไป ไป เออ มันก็ได้อยู่นะ แต่บิมว่าแผ่นน้ำหนักมันดีมากเลยอะ แผ่นน้ำหนักมันดีนะ แผ่นน้ำหนักมันดีอยู่ทุกคน แต่ว่าล้อ truck อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะ โอเค ก็สำหรับนะฮะ คอลเลกชันนะฮะ VS Series นะคะของ TECHDECK นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีการ์ดมาให้ มีสติกเกอร์มาให้นะคะ ประมาณนี้ทุกคน อันนี้สำหรับคอลเลคชันแรกนะคะ move ก่อน move ไปทางนี้ก่อนนะคะ คืออีกคอลเลคชันหนึ่งซึ่งเป็นคอลเลคชันที่บีมรู้สึกว่า ตื่นเต้นนะ เพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยแผ่นไม้เนี่ยเคยมีเข้ามาขายแล้วประมาณ2คอลเลกชันนะคะแต่ว่าคอลเลกชันนี้นะคะเป็นคอลเลกชันที่เพิ่งเคยมีจำหน่ายในประเทศไทยครั้งแรกนะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่เป็นไม้แล้วก็น่าจะเป็นไซส์ ไม่แน่ใจว่า 32 หรือ 34 เดี๋ยวต้องแกะออกมาก่อนนะคะ โอเค ตัวนี้นะเป็นคอลเลกชันนะคะ TECHDECK Performance Series นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 6 ลายด้วยกันนะ 6 ลายด้วยกันตัวนี้ นะฮะ ก็จะมีลายเนี่ยด้านหลังทุกคนสามารถดูได้ด้านหลัง มีด้านหลังเนี่ยมีลายให้ดูนะคะ สำหรับบีมบีมเลือกลายนี้ซึ่งเป็นลายของ Toy Machine นะฮะ เป็นลายลูกตา ลูกตาแบบนี้ ลูกตาแบบนี้นะคะ โอเค ข้างในของเขาด้านหน้ามันแกะได้อย่างนี้ทุกคน มันเปิดได้ ว้าบนี่เป็นไงล่ะ ว้าวอยู่นะ ว้าวอยู่นะ เปิดได้แบบนี้ทุกคนดูดีป๊าบนะฮะ นี่นะคะก็เป็นลายของ Toy Machine นะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคอลเลคชันนี้เป็นคอลเลคชันที่เป็นไม้ เป็นไม้ทุกคนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะแบบสวยๆนะ เพื่อเก็บได้นะฮะ แพ็กเกจของเขาก็ดูดีนะ ดูดีเลยนะฮะพอแกะมาปุ๊บ เป็น กระดาษแบบนี้นะคะ ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะคะ แกะมาข้างในไม่มีอะไรแล้ว โอเค เขาให้มาก็คือแบบ ให้มาเป็นแค่นี้เองนะ ในกล่องนะมีแค่นี้ทุกคน อันนี้คือไม่ใช่สติกเกอร์นะ น่าจะเป็นตัวรอง เนี่ย เป็นแค่นี้เองนะคะ ข้างในแกะมาแล้วเจอแผ่นเลยเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองมา แกะกันดูเขาผูกมาด้านหลัง น่ารักไปปะ โอเคบีมแกะมาแล้วนะคะ แกะมาแล้ว นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูคอลเลกชันนี้กันนะ เป็นคอลเลกชันนะ performance นะของนะคะ TECHDECK นะ ตัวนี้นะเป็นลายของ Toy Machine นะคะ ตัวนี้นะฮะเป็นไม้ 100% นะ เป็นไม้ 5 ชั้นอย่างหนาอยู่นะทุกคนดูแผ่นด้านข้างค่อนข้างที่จะหนานะคะ shape หรอ ถ้าให้มองแบบนี้นะ แทบจะกึ่งกึ่ง low shape เลย กึ่งกึ่ง low shape กึ่งกึ่ง low concave ด้วยซ้ำนะสำหรับตัวนี้นะ TECHDECK นะ ที่เป็นไม้นะทุกคนนะคะ แล้วก็เนี่ยเขาเป็น rip tape โฟมให้นะฮะ ส่วน truck นะฮะ truck ก็ truck คล้ายๆกับตัวพลาสติกเลยนะคะ truck คล้ายๆกับตัวพลาสติก แต่ว่า ตัวนี้ทุกคน มันมีลูกยางให้ มันมีลูกยางสีดำมาให้นะ แต่น็อตยังเป็นหกเหลี่ยมแบบไม่ใช่ล็อก nut นะทุกคน แต่ว่า bushing ของเขา เป็นยางนะจ๊ะ ส่วนล้อก็ ยังคงเป็นพลาสติกเหมือนเดิม นะคะเป็นพลาสติกเหมือนเดิมที่ไม่ใช่ลูกปืนนะคะ แต่ว่ามันดูลื่น มันดูล้อมันดูแบบมันดูเป็นยางหน่อยๆมันเป็นความแบบ เหมือนพลาสติกผสมยางหน่อยๆนะมันไม่ใช่พลาสติกแบบแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนพวกรุ่นพลาสติกแบบอย่างนั้นอะอันนี้ล้อมันดูมีความแบบหนึบๆนะ บิมว่าทรงล้อเขาดูหนึบๆไม่ได้ดูก้องแกงเหมือนจะลื่นด้วยเหมือนจะลื่น เฮ้ยใช้ได้นะ เดี๋ยวเราลองมากระโดดกันดูไหมอ๋อลืมบอกไซส์นะฮะไซส์ความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก100นะอยู่ที่ประมาณสัก100นะฮะส่วนความกว้างน่าจะประมาณ34นะตัวนี้นะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าตัวพลาสติกเมื่อกี้ที่บิมพูดถึงไปนะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปกระโดดกันดีกว่าไหม เราลองไปกระโดดกันดีกว่าไหม เฮ้ย ทุกคน ล้อมันหนึบอ่ะ เฮ้ยภาพแรกคือตกใจมากเพราะว่าคิดว่ามันเป็นล้อแบบเป็นล้อพลาสติกแบบ อย่างนั้นน่ะแต่ว่าพอมาวิ่งแล้วอ่ะเฮ้ยล้อมันดูเป็นแบบ ความรู้สึกบิมนะล้อมันเหมือน feel แบบยูริเทเลยอ่ะ เฮ้ยล้อมันหนึบมาก feel เหมือนยูริเทเลย อุเกินคาดทุกคน เซอร์ไพรส์มากล้อ เฮ้ยล้อ smooth มากทุกคนล้อ smooth มาก อุ้ย ว้ายกระโดดได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยทุกคน ไม่แย่นะ ตัว TECHDECK ตัวเนี้ย ไม่แย่เลยนะทุกคน เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์มากจริงๆทุกคน แต่ว่า grip tape ว่ามันหนามากเลยอะ grip tape มันหนาไปหน่อยนะฮะ grip tape มันหนาไปหน่อย แต่อย่างอื่นอะ มันดูไม่แย่นะทุกคน เฮ้ย ไม่แย่นะ ล้อหนึบอยู่นะ เฮ้ยยิม kickflip ได้นะทุกคน ไม่แย่นะ โอ้ มิมว่าเป็นแผ่นที่ เล่นได้เลยทีเดียวนะเดี๋ยวเล่นได้เลยทีเดียวแต่บิมว่าถ้าเป็นบีมนะอย่างอื่นอาจจะไม่อยากเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนที่ grip tape นะ grip tape มันค่อนข้างหนาไปสำหรับบีมนะอาจจะไปใส่ grip tape บางบีมว่ามันน่าจะกระโดด ได้ดีเลยแหละโอ้ ว่าน่าจะกระโดดได้ดีเลยแหละถ้าไปเปลี่ยน grip tape ให้มันดูบางลงกว่านี้เพราะว่าพอ grip tape บางลงเนี่ยจุดเตะเรามันจะง่ายขึ้นนะคะอันนี้ grip tape มันหนาไปนิดนึงนะเวลาจับจุดเตะมันอาจจะแบบยากไปหน่อยนะ แต่ว่าไม่แย่ทุกคนไม่แย่สำหรับบีมมองว่าแผ่นใช้ได้แผ่นใช้ได้เลยนะคะ โอ้ เกินคาดแฮะ เกินคาดจริงๆนะคะ โอเคทุกคนก็สำหรับคอลเลคชันนะ TECHDECK ตัวใหม่นะ ที่บีมนะฮะมารีวิวในวันนี้นะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากไปซื้อ TECHDECK ก็สามารถไปซื้อในห้างได้ตอนนี้นะณตอนนี้ปัจจุบันนะคะนะวันนี้ปัจจุบันเนาะน่าจะมีอยู่แค่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะก็วันนี้บีมก็มารีวิวนะฮะครบทุกซอกทุกมุมแล้วนะฮะเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่โตมากับ TECHDECK จริงๆนะ TECHDECK ก็เป็นเหมือนแบรนด์ fingerboard แบรนด์แรกที่ทำให้เราได้เข้าวงการ fingerboard มาถึง 10 กว่าปีเลยนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ TECHDECK ได้กลับมาจำหน่ายในเมืองไทยแล้วนะคะ แล้วก็แฟนคลับอย่างเรานะ เราก็ต้องไปซื้อมาสะสมนะคะอย่างแน่นอนนะคะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะ ครั้งหน้านะจะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามในช่องของบีมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะทุกคน thank you for watching นะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บีมด้วยนะคะ บ๊ายบาย